สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้เรามาเจอกันเช่นเคยกับตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะมากับเพื่อนสาวแสนสวยสาวโสดเลยค่ะเดี๋ยวโสดจริงๆค่ะ โสดแบบไม่ได้ตั้งใจหรือแบบตั้งใจเพื่อน
ไม่มีคนมาจีบ
ไม่มีคนมาจีบนะคะเนี่ยดูดินี่เพื่อนน่ารักไหมเนี่ยทำส้มตำให้ทานด้วยนี่มีปูด้วยนะเพื่อน ปูนาปูนาคะเกปูขี้เลไม่สู้ดีดูเพื่อนใจดีบ่นี่ ขนาดยังไม่ผ่านเกณฑ์ผ่านรายได้เลยดิดูดิดิใจดีไม่ได้เลี้ยงกุ้งเพื่อนนี่สลอง 3,000 คนบ่ <laughs> เนี่ยข้าวผัดปูนะเพื่อนๆนะ พิกัดบ้านท่าควายนะคะเพื่อนๆมาเลยนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันเลยอ่ะโอเคแม่ทานหมูและใจสิ
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยเนี่ยเจ้าของร้านการันตีเลยนะคะถอดแว่นหน่อยกว่า
เอ้า
<laughs> ก็ถอดแว่นแล้ววะ
ไม่
คือแอบขักแถะ <laughs> คือหนาขาว
มันนั่งแดด มันแดด
แดดเหรอเอาใส่แว่นไว้สัน
ปวดตาปวดตาแพ้แสง
เขาแพ้แสง โอเค ได้อยู่เนี่ย
ได้แล้ว
พี่ไอพี่มาขาใจดีหน่อยนะคะ แก่แล้วต้องใช้ แสงสีเสียงนิดนึง <laughs> อู้ตำมะฮุงแซ่บขนาดเพื่อน ความจริงอยากใส่มือนี่ใส่ได้อยู่บนนี่กินอยู่ร้านเพื่อนนี่แบ๊ ร้านอาหารไหมเพื่อน <laughs> ขนาดกุ้งยังใช้มือเลยเห็นไหมเพื่อน โอ้โหดูมันกุ้งอือหือ กุ้งตัวโตโตเพื่อนกิโลเท่าไหร่นี่แม่
900
กิโลละ900แม่เปิ้ลเขาคัดไซส์มาให้เลยนะนั่นเนี่ย มีไมเฟรมที่น่ารักดีไหมเนี่ย so cute ไหมเพื่อนเนี่ยน้ำจิ้มนะอร่อยมากเลย การันตีและ confirm เหรอแม่ หอมกลิ่นมะนาวมากเลย
ใช้มะนาวสดนะคะที่นี่
ใช้มะนาวสดนะแม่ แซ่บเด้ <laughs>
เราต้องไล่หน้านี้
ดูมันกุ้งเพื่อน เดี๋ยวจะดูดมันกุ้งให้เพื่อนดูนะ อร่อยมากเลย เพื่อนใจดีไหมเนี่ยดูนี่เนี่ยเลี้ยงกุ้งเนี่ยเอาตัวนี้ดีกว่าตัวโต โตแล้วเนี่ย โตเท่าหน้าเราไหม <laughs> บอกสิขออนุญาตจ่ายเองเด้อค่ะกุ้งเผาหมูบอกว่าบ่เป็นหยังว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ดีบ่มีหมู่แบบนี้ เพื่อนๆว่าดีไหมมีเพื่อนแบบนี้ น่ารักไหม ควรจะอนุรักษ์ไว้ไหมเนี่ย <laughs> เป็นเพื่อนกันอะไรนะ
โสดค่ะโสด
เป็นเพื่อนกันนะที่เธอว่าอะไรนะ ต้องฉีดอะไรนะ ฉีดสิ่งดีๆเข้าร่างกายคือคอลลาเจนใช่ไหมไม่ใช่ฉีดคอลลาฟิลอะไรยังก็ฟอร์มาลีนบ่
ฟอร์มาลีน ห้ามฉีดฟอร์มาลีนใส่กัน
แม่เปิ้ลบอกว่าห้ามฉีดฟอร์มาลีนใส่กันว่าซั่น เพิ่นเปิดร้านอาหารอยู่นครพนมนะเพื่อน มี2ร้าน ถ้าใครจะมานครพนม inbox ได้เลยนะคะ เราพูดออกตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะคะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราโฆษณาทางลัดอีกเพื่อน ก็เลยพูดอะไรต้องระมัดระวังคำพูด เช่นเคยนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เรานะเวลาพูดภาษาภาคกลางตั้งแต่วันที่14มาไม่พูดเล่นพูดหัวเราะแล้ว ตอนนี้ WhatsApp เราเขียว ตลอดทางแล้วค่ะเพื่อนดีใจด้วยไหม <laughs> ตื่นเช้ามาไม่แดงกับเหลืองพัชราพร <laughs> บ่แดงกับเหลืองค่ะ แซ่บเด้อ คันสีใส่มือกับอายหมู่หนนะเพื่อน ก็เลยต้องได้ใส่ส้อมหนนะมานั่งทานอยู่ร้าน <laughs> ถามว่าขัดใจตัวเองไหมขัดใจอยู่ แซ่บอีดีได้เนี่ย ตำอร่อยเนาะ ลูกน้องมือขวาเพิ่นหาเลขาเพิ่นนะ ลงมือตำให้ชิมเลยเด้อค่ะ
หนูขอจานเปล่าให้หน่อย2 ใบ
เอามาทำไมแม่
ก็เอามาใส่เปลี่ยน
วันนี้ถ่ายนอกสถานที่ก็เลยต้องทานแบบผู้ดีหน่อยนึงนะเพื่อน <laughs> อร่อย ขออนุญาตใส่มือกับหมูแล้วเดี๋ยวสิกินทางนี้ดอก มันบ่ถนัดแม่
เอายังนะ
ถ่ายแล้วดิ
มา
<laughs> เอาแม่ โชว์กุ้งบ้านตัวเองดู
ดูไซส์นะคะ
900สดๆเลยนะคะแม่เปิ้ลเขาเลี้ยงไว้ที่หน้าบ้านเลยค่ะมีบ่อเลี้ยงกุ้งหน้าบ้านเลยนะคะสดๆเลยเพื่อนดูตัวโตๆเลย มื้อนี้สิขออนุญาตจ่ายค่าเองอันเด้อค่ากุ้ง <laughs> เกรงใจหมู่ได้สิกินของเพิ่นฟรีก็ได้
แผนกดูแลเพื่อนค่ะ
บริการเพื่อนดีดีดอกในรุ่นน่ะบริการเพื่อนดีขนาด โชคดีมีเพื่อนดีนะเพื่อน มีเพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะ
โสดนะคะ
เอาอีกแล้ว
หาเพื่อนคู่ใจอยู่นะคะ
โสดทั้งสองบ่เนี่ย ตายแล้ว คอมเมนต์จะไม่เป็นร้อยเหรอเนี่ย
หาคนขับรถให้หน่อย
เมื่อเช้
เวลาไปไหนมาไหนอยากจะมีคนขับรถ
ายังตอบเพื่อนยังไม่เสร็จยังไม่ทันเลย คลิปใหม่จะไปอีกแล้ว โอ้โหพอได้กุ้งแล้วแบบส้มตำนี้แบบ น้อยใจแน่เลยเรายังไม่ได้ทานส้มตำเลยเดี๋ยวเราทานกุ้งก่อนเพื่อน
เนื้อมันสดมันอร่อย
มันสดมันอร่อย สดมากเพื่อน ดู โอเคนะคะเช่นเคย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ใครผ่านไปผ่านมามารับชมวิดีโอของตุ๊กติ๊กแฟนเพจช่องน้อยๆช่องนี้นะคะขอบคุณมากๆด้วยรักและห่วงใยเช่นเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะขออนุญาตไปก่อนค่ะสงสารเพื่อนนะไม่ใช่อะไรหรอกพัดลมก็ปิดถ้าเปิดพัดลมมันจะมีเสียงดังนะสงสารเพื่อนตอนนี้เพื่อนร้อนอย่างแรงแล้วโอเคนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ